มาถึงเมืองลิสบอน ไปที่ยูเนียนนะครับ เขามี quest ให้เราไป ทาง แคริบเบียน ดูสิ
Care to accept a new request?
โอ้ รับ quest เลย Quest ต่อสู้ หลวงพ่อว่ายังไง ลูเซีย ให้เรามี quest เอา dye เป็นสินค้าประเภทหนึ่งนะฮะ นอกจากที่หล่อนเคยขอเอาเส้นใย textile fabric เสื้อผ้า ตอนนี้ก็มาเป็น dye ดูเหมือนว่าหล่อนจะสำเร็จแล้วนะ ที่จะทำ ของขึ้นมา เราต้องไปช่วย หล่อนอีกครั้งหนึ่ง เอาละเรารีบออกจาก ที่นี่ไปที่โรงแรมกัน ไปที่โรงแรมนะครับ ยินดีต้อนรับมาสเตอร์ João ก็มารับ quest ของฉันนะ ฉันก็ยินดีทำ quest ให้ลูเซียนะ เกิดอะไรขึ้นล่ะ ฉันกำลังจะ จัดเสื้อผ้า ต้องมี dye มา แต่ว่าฉัน ไม่สามารถ dye ก็เป็นพวกกำหนดสีเสื้อครับ ทำสี ยังไม่เรียบร้อยที สีที่ยังไม่เรียบร้อย แล้วอยากจะได้ สีปริศนาใด มิสเตอรี่แหละ ซึ่งมาจากโลกใหม่ หวังว่าคุณจะแปลมาให้ฉันได้นะ หลวงพ่อก็บอกว่าเราต้องเดินทาง ไปทางตะวันตก ผ่านมหาสมุทรแอตแลนติก ตรงไปสู่โลกใหม่ ซึ่งเป็นการเดินทางที่ยากลำบากนะ ต้องแน่ใจว่าเรามีการเตรียมตัวที่เต็มที่ Mysterious Dye สีปริศนา โอ้ น่ามหัศจรรย์ ว่าเราจะเรียกว่าไงนี่ ดูเสียว่าไง ฉันก็ไม่รู้หรอกนะว่า รายละเอียดเป็นยังไง ฉันเพียงได้ยินจากลูกค้าบอกว่า มันมีนะ ฉันต้องขอโทษด้วยนะ ไม่เป็นไร หรือไม่ต้องขอโทษหรอกลูเซีย ถ้าเขาบอกว่ามันเป็นปริศนา ฉันแน่ใจว่าเราจะต้องมีอะไรแนะนำให้เราบ้าง เกี่ยวกับการไปสำรวจตรวจสอบที่โลกใหม่นะ ดูซิว่าไง มีท่าเรือที่มีชื่อเสียงคือซานโตโดมิงโก คุณอาจจะพบเบาะแสอะไรที่ตรงนั้นนะ เมืองท่าซานโตโดมิงโก โอเค เราจะไปที่นั่น ไปเอาสีกลับมา ได้ ฉันเชื่อในตัวคุณนะ มาสเตอร์ João โอเค ได้เวลาแล่นเรือละ เดี๋ยวเป็นระยะทางไกลด้วย ต้องแน่ใจว่าเราเตรียมพร้อม มีเสบียงพร้อม
Hello. Welcome to our tavern.
เรามาถึงเมืองซานโตโดมิงโกแล้วครับ ลูกน้องเราก็บอกว่า เรามาถึงแล้ว โลโป คุณเคยมาที่มาก่อนเหรอ ใช่ ฉันเคยมาที่นี่ เมื่อนานมาแล้วล่ะ มีความทรงจำตั้งหลายอย่างนะ ที่นี่ แต่ก็มีอย่างหนึ่งที่ไม่ค่อยดี <laughs> ลูกน้องเขาบอก ก็ทุกเรื่องก็เรื่องราวมันก็ต้องมีเบื้องหลังนะ มันไม่สำคัญตอนนี้หรอก เราควรจะหาเบาะแสที่โรงแรมนะ ได้ เราไปที่โรงแรมกัน ไปที่โรงแรม สวัสดี คุณต้องมาจากข้างนอกแน่เลย มีอะไรที่ฉันจะช่วยคุณได้บ้าง ฉันมีบางอย่างที่อยากจะถามคุณนะ คุณพอจะรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับ Mystery Dye สีที่มันเป็นปริศนา ที่พบในแถวภูมิภาคนี้หรือเปล่า Mystery Dye เหรอ ฉันไม่รู้รายละเอียดหรอกนะ แต่ว่าสีที่เรียกว่า แอนนาโตเนี่ย มีขายอยู่แถวนี้ คุณสามารถได้ที่เมือง พอร์โตเบโล ซึ่งอยู่ทางใต้ ตะวันตกนะของที่นี่ คุณจะไปเช็คที่นั่น กัปตันเมืองพอร์โตเบโลเราไปกัน
What are you here for?
ถึงเมืองพอร์โตเบโลไปที่ตลาดของเมืองนะครับ ยินดีต้อนรับ มีอะไรให้ช่วยได้บ้างครับ ผมกำลังจะมาหาไดที่ชื่อว่า ออเนตโต สินค้า เพตตี้ออเนตโตเหรอ เราสามารถขายได้เท่าที่คุณต้องการเลยนะ เฮ้กัปตัน เกิดอะไรขึ้นเหรอ มันเป็นไดที่เรียกว่า แอนเนตโตแต่ดูเหมือนมันจะไม่ใช่ เป็นไดสำหรับเสื้อผ้านะสีสำหรับเสื้อผ้า ฮะว่ายังไงเนี่ย ฮะคุณกำลังจะใช้ สำหรับทำสีเหรอ มีปัญหาอะไรหรือเปล่า ฉันก็ไม่อยากจะ ห้ามให้คุณใช้มันนะแต่ว่า ออนเนตโตปกติเขาใช้เป็นอาหาร สีอาหารน่ะ color food ซึ่งไม่ใช่ ใช้สีทั่วไปใช้ทำสีทั่วไป ถูกต้อง ไม่อยากจะเชื่อเลยว่า สีที่ลูเซียต้องการ เป็นสีที่ลูเซียต้องการนะ ฉันก็เห็นว่าอย่างนั้นนะ มีที่ไหนอีกบ้างล่ะที่เราจะสามารถหา ได้แถวๆเนี้ย ก็แถวๆนี้ ไม่น่าจะมีนะแต่ว่า ถ้าลองเดินทางไปทางใต้ตะวันออกอาจจะพบ ท่าเรือชื่อ คายานี คุณจะสามารถ เรียกมันว่าเป็นฟอสติกเหรอ ซึ่งมีคันขายอยู่ที่นู่น ออกสีเหลือง ทำไมไม่ลองไปดูที่นั่นล่ะ เมืองคายานี่ เราควรจะไปดูนะ
Welcome to the market.
โอเคเรามุ่งหน้าไปเมืองคายานี่ มาถึงเมืองคายานี่แล้วเราไปที่ตลาดนะครับ โอ้โห โอ้ ยินดีต้อนรับ กำลังมองหาอะไรพิเศษหรือเปล่า ผมกำลังหา สีที่เรียกว่าโฟติกครับ โอ้ เรามีจำนวน พอสมควรเลยที่นี่ ดูเหมือนคุณจะกังวลนะ ฉันก็ไม่ค่อยแน่ใจนะ แต่ว่าถ้า มันจะบอกคุณกับสิ่งนี้ก็คือว่า คนที่จะส่ง โทปาสเนี่ยมันล่าช้า ด้วยเหตุผลอะไรล่ะครับ โทปาสเป็น พวกอัญมณีนะ มีค่านะ แล้วก็ มันจะมีพวกมาปล้นน่ะ เรือขนส่ง ที่จะมา แถวๆเนี้ย ของฉัน ถ้าเรือของฉัน โลโก้ก็ว่า ท่าทางจะมีปัญหานะครับกัปตัน เราก็ ไม่ได้ มีแผนอะไรมากมายทำไมเราไม่ใช้โอกาสนี้จัดการพวกโจรสลัดบ้าง ฟังดูดี แล้วก็ช่วยเหลือตลาดด้วยนะ โอ้ ขอบคุณเลยครับ มันจะมีพวกที่เป็นโจรสลัดอยู่ทางใต้ตะวันตกของที่นี่ เซาเวสใต้ตะวันตกไปกัน จัดการ เราไปจัดการโจรสลัดกันครับ
Welcome to the market.
เจอโจรสลัดเป้าหมายแล้วครับ เข้าไปจัดการเลย
Tear a hole in their ship!
มาสู้กัน
I'd feel a lot better if you weren't around.
มา จัดการเลย ต้องออโต้อยู่แล้ว อ่ะ
Go on the
น้องแมมลงมาเลย
You'd be better off.
เติมลงมาก่อน ในระยะยิง ยิงเลย โอ้ ทีเดียว นัดเดียวเลย จมเลย
Everyone to your positions.
ดูซิ ขอแพะ
Have to.
เติมขึ้นมาแล้ว
Move the ship!
แล้วก็เติมขึ้นมา เหลือลำเดียวละ สู้กัน โอ้ใส่เรือเรา
This requires treatment.
ระยะยิงไหมอ้าวยิงที
Fire everything you got!
เดียวจม
Haha! Don't ever underestimate Me.
โลโก้ว่า เราจัดการพวกโจรสลัดสำเร็จแล้ว ก็ สถานที่ก็สงบเรียบร้อยแล้วนะ นั้นเราก็ รีบกลับไปซื้อเฟอร์ติกจากเมืองคายานี่เพื่อนำไปให้ลูเซียนะ ก็มาที่ตลาดซื้อ เฟอร์ติกตัวนี้ที่เป็น dye นะครับ โอเค ซื้อแค่50ก็49พอคงมี นั้นอยู่แล้ว โอเค โหลด ที่เหลือผมก็ซื้อตัวนี้ไป โอเคตรงนี้มีที่ซื้ออีกไหมโอเคซื้อเยอะๆ ครับ เรียบร้อย ก็อย่าลืมเช็คดูโอเคได้จำนวน50เรียบร้อยแล้วเราก็ เอาไปให้ลูเซียนะครับ มาถึงเมืองลิสบอนแล้ว ก็เอาโฟติกไปให้ลูเซียนะครับ ที่โรงแรม มาสเตอร์ João คุณกลับมาอย่างปลอดภัย แน่นอน มันเป็นงานยากแล้วเสี่ยงภัยในอันตรายในการผจญภัย ไปโลกใหม่นะแต่ว่า มันก็ได้ เหมือนกับ เป็น เรื่องปอกกล้วยเข้าปาก <laughs> เหมือนกินก้อนเค้กอะ <laughs> โอ้ น่ามหัศจรรย์จังเลย แล้วก็ สีที่เป็นสีปริศนา จากโลกใหม่ด้วย สีตัวนี้ฉัน ได้มาจาก เมืองท่าโดยเฉพาะ ในโลกใหม่นะ ขอบคุณมากเลยนะ ฉันจะใช้สีนี้กับ เนื้อผ้า ซึ่งฉันจะสามารถ ทำ ชุดที่พิเศษออกมาได้ แล้วก็เป็น งานที่โอเคเลยนะ ได้เวลาที่จะต้องไปสำรวจดินแดนของผีเสื้อโจรอีกครั้ง โอ้รอสักครู่นะผมรอสักครู่ ฮะ มี quest อีกอย่างเหรอ ไม่ใช่อย่างนั้น โปรดรับไว้ด้วยค่ะ อะไรเนี่ย <laughs> ให้อะไรเนี่ย This เป็นของที่เสื้อผ้าที่ น่ามหัศจรรย์จริง ลูเซียทำด้วยตัวเองเหรอ โอ้ ฉันก็จะได้มัน <laughs> ใครให้ <laughs> ลูเซียคงจะเห็น แล้วก็ ให้ เสื้อผ้านี้แก่กัปตันนะ ถูกต้อง ฉันก็พยายามเรียนรู้แล้วก็ ทำมันด้วยหัวใจลงไปในนั้นนะ กัปตัน ลองใส่ดูสิ ดูสิ มีความสุขจังนะ <laughs> โอ้ ฉันไม่เคยได้รับของอะไรแบบนี้มาก่อนเลยนะ ฉันไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี <laughs> โอ้ กัปตัน ยุนก็พูด ขอบคุณ สิ ใช้เวลาที่ขอบคุณ จะขอบคุณลูเซีย ฉันจะจดจำ เธอ เท่าที่ฉันสวมมันนะ จริงเหรอ <laughs> ชอบใจเลย ฉันก็พึงพอใจอย่างนั้นนะ แล้วก็ นี่ก็เป็น เท่ากับเป็นคำที่ขอบคุณที่มีคุณค่าสำหรับฉันละ ยินดีด้วยทั้งสองคนนะ โอเค สำเร็จ quest นี้แล้ว
Those who mocked
ก็ quest นี้ก็จะให้เสื้อ
I will make them regret it.
ระดับปี ขึ้นมาด้วย ของ João โดยเฉพาะ <laughs>